สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับการนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้นะครับผมก็จะนำเอาเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตคนเราเนี่ยนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือการเสริมดวงชะตานะครับ การเสริมดวงชะตาเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยมีความเชื่อว่าการปฏิบัติตามวิธีบางอย่างจะช่วยเสริมสิริมงคล และแก้ไขดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ วิธีการเสริมดวงชะตานั้นมีหลากหลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อและศาสตร์ที่แต่ละบุคคลยึดถือ สำหรับ วิธีการเสริมดวงชะตาตามปีนักษัตรนะครับก็มีหลากหลายวิธีเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ผมจะนำเอาเรื่องราว บางอย่างบางวิธีมาแนะนำคุณให้เสริมดวงชะตาแล้วจะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่คนปีชวดนะครับหรือปีหนู สำหรับชาวปีชวดมักมีเสน่ห์และมีความเฉลียวฉลาดมากนะครับ การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีชวดก็คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำ ค่าไฟวัดหรือการปล่อยปลา นอกจากนี้นะครับการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปหนู หรือมีสัญลักษณ์ของหนู ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นคนปีฉลูหรือปีวัว สำหรับชาวปีฉลูเป็นคนที่ขยันและเป็นคนที่มีความอดทนมาก การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีฉลูก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการเกษตรกรรมนะครับเช่นการบริจาคที่ดินหรือการช่วยเหลือเกษตรกร นอกจากนี้ การสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปวัว หรือมีสัญลักษณ์ของวัวก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นปีนักษัตรปีขานนะครับหรือปีเสือ สำหรับชาวปีขานเป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีอำนาจ การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีขานก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับการทหารหรือการช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อน นอกจากนี้นะครับการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปเสือ หรือ มีสัญลักษณ์ของเสือก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นคนปีเถาะหรือปีกระต่ายนะ สำหรับชาวปีเถาะหรือปีกระต่ายนั้นเป็นคนที่อ่อนโยนและมีความเมตตา การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีเถาะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเด็ก หรือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับคุณอาจจะให้ทุนการศึกษาก็ได้แจกเสื้อผ้านะครับอาหารขนมกับเด็กก็ได้ นอกจากนี้แล้วนะครับการเสริมดวงชะตาด้วยการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปกระต่าย หรือมีสัญลักษณ์ของกระต่าย ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นคนปีมะโรงหรือ งูใหญ่นะครับ สำหรับ คนปีมะโรงเป็นคนที่มีบารมีและมีความสง่างามในตัวเอง การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีมะโรงก็คือการทำบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามครับ หรือ การสร้างศาสนสถานนะครับไม่ว่าจะบริจาคเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับกระเบื้องมุงหลังคานะครับหรือเกี่ยวกับวัดวาอาราม นอกจากนั้นแล้วการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปของงูใหญ่หรือรูปของมังกร หรือมีสัญลักษณ์ของงูใหญ่ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นคนปีมะเสงหรืองูเล็กนั่นเองนะครับ สำหรับชาวปีมะเสงเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบดี การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีมะเสงก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับปัญญาครับเช่นการบริจาคหนังสือหรือการช่วยเหลือเกี่ยวกับการศึกษาครับคุณอาจจะบริจาคทุนการศึกษาหรือซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนนะครับบริจาคให้กับโรงเรียนหรือนักเรียนก็ได้นะครับนอกจากนี้แล้วคุณยังสามารถสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปงูหรือมีสัญลักษณ์ของงูก็จะเสริมดวงชะตาของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นคนปีมะเมียหรือปีม้านะครับสำหรับชาวปีมะเมียเป็นคนร่าเริงและมีชีวิตชีวาครับ การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีม้านั้นนะครับก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการเดินทาง เช่นการบริจาคค่าเดินทางช่วยเหลือคนที่กำลังเดินทางก็ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วการสวมเครื่องประดับที่มีรูปม้าหรือมีสัญลักษณ์ของม้า ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้น ต่อไปเป็นคนปีมะแม่หรือปีแพะนะครับ สำหรับชาวปีมะแม่หรือปีแพะนั้นเป็นคนที่อ่อนน้อมและมีศิลปะในการพูดที่ดีทีเดียว การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีมะแม่ก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับศิลปะ หรือ ช่วยเหลือผู้ที่ทำงานด้านศิลปะนะครับไม่ว่าจะไปช่วยเหลือในการสร้างภาพศิลปะนะครับหรือบริจาคเงินทองช่วยเหลือคนที่กำลังสร้างงานศิลปะ ก็ได้นะครับนอกจากนี้แล้วการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปแพะหรือมีสัญลักษณ์ของแพะ ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นคนปีวอกหรือปีลิงนะครับ สำหรับชาวปีวอกนั้นเป็นคนที่คล่องแคล่วนะครับและมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีวอกก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือ การที่คุณมีโอกาสได้ช่วยเหลือทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ นอกจากนี้แล้วการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปลิง ก็มีสัญลักษณ์นะครับที่จะช่วยเสริมดวงชะตาคุณได้นะครับ ต่อไปเป็นคนปีระกาหรือปีไก่นะครับ สำหรับชาวปีระกานั้นเป็นคนขยันและมีความรับผิดชอบมากทีเดียวนะครับ การเสริมดวงชะตาของชาวปีระกาก็คือ การที่คุณทำบุญเกี่ยวกับอาหาร หรือช่วยเหลือ ผู้ที่กำลังขาดแคลนอาหารนะครับ นอกจากนี้แล้วการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปไก่ หรือมีสัญลักษณ์ของไก่ ก็จะเสริมดวงชะตาของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นคนปีจอหรือปีสุนัขนะครับสำหรับชาวปีจอนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และมีคุณธรรมนะครับ การเสริมดวงชะตาสำหรับชาวปีจอก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับความยุติธรรมต่างๆนะครับ คุณให้ความช่วยเหลือครับสำหรับคนที่กำลังถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ หรือคนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็จะช่วยให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น หรือการสวมเครื่องประดับที่เป็นรูปสุนัขก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสัญลักษณ์ของสุนัขก็ได้นะครับ ก็จะเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับเป็นปีนักษัตรสุดท้ายก็คือปีกุลหรือปีหมูนะครับ สำหรับชาวปีกุลหรือปีหมูนั้นเป็นคนใจดีและมีน้ำใจนะครับ การเสริมดวงชะตาของชาวปีกุลก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพครับ การช่วยเหลือคนที่กำลังเจ็บป่วยนะครับ ก็จะเสริมดวงชะตาของคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือไม่คุณก็สวมเครื่องประดับนะครับ ที่เป็นรูปหมู หรือสัญลักษณ์ของรูปหมูก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ การเสริมดวงชะตานั้นเป็นเรื่องของความเชื่อและการปฏิบัติตามหลักคำสอนต่างๆนะครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม การที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ การทำความดีและการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตให้ดีและมีความสุขนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพื่อมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ